สวัสดีครับ วันนี้บิ๊กมันนี่มากับ แรมสาม Special ตัวนี้ตัว Lambretta ร้อยห้าสิบนะครับ ชุดสีก็ทำมาจากร้านเบียร์ดอนเมืองนะฮะทำมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เนียนๆตาเลยแข้งเครื่องยิงทรายมาเลี่ยมๆเลยฮะท่อเป็นท่อ SIP ยังรอล้อเป็น BGM แท้นะครับ แท้ทั้งคันดีกว่า เรียกว่าเก็บสภาพมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เบาะแบบแท้เลย นุ่มๆเตาสตาร์ทเลยฟังเสียงเครื่องหน่อยบิดแต่เตาเนียนๆนะครับ คาร์บู N-PRO ระบบไฟญี่ปุ่นแล้ว เครื่องแน่นๆคันนี้ร้านเราเปิดเสนอราคาที่ แปดแสน บาทนะครับ ใครสนใจก็มาดูรถได้ที่ร้านบิ๊กมันนี่หกสองนะครับ มีส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับผม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า บิ๊กมันนี่จัดให้ครับ ขอบคุณครับ